การตำรวจนครบาลแปด ท่านรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล ท่านประธานกตตลสนบุคโลสนสำเหร่ ท่านกตตล ข้าราชการตำรวจทุกท่าน ตามที่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ส่งผลกระทบส่งผลกระทบต่อความเดือดร้อนของประชาชนในทุกมิติ สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงได้สั่งการให้ข้าราชการตำรวจ ปฏิบัติหน้าที่เพื่อแก้ไขปัญหาและบรรเทาความเดือดร้อน ของประชาชนอย่างเต็มขีดความสามารถ
ทุกคนนะครับเลื่อนนะครับมาทางขวามือของเก้าอี้ ช่องว่างนะครับจะเห็นนะครับ นะครับใครพบนะครับ คนตรงกลางนะครับบอยนะครับแถวบอยยกมือ ยกมือครับแถวนี้ยกมือ
กระผมร้อยตำรวจโทคณสนันท์ขวัญสง่า รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลบุคโลนำเจ้าหน้าที่ตำรวจสนสำเหร่และบุคโล มาเพื่อร่วมกิจกรรม มอบถุงยังชีพตามโครงการขอบคุณตำรวจที่ทำหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ดูแลประชาชนในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า กำลังพลทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบหก นาย บัดนี้พร้อมแล้วครับ
ขวาหันนะครับแถวแรกนะครับมันมีสองกรณีนะครับแถวแรกนะครับให้ขวาหันคนในแถวนะครับ แถวแรกจะเดินมายังจุดรับของ ได้ นำ ถุงยังชีพนะครับ มามอบให้กับข้าราชการตำรวจทั้งสองสถานีนะครับประกอบไปด้วยนะครับอาหารแห้งนะครับซึ่งบรรจุอยู่ในกล่องเคอรี่จำนวนทั้งสิ้นสองร้อยสามสิบกล่องนะครับ นะครับน้ำตาลทรายนะครับขนาดหนึ่งกิโลกรัมนะครับจำนวน สองร้อยสามสิบถุงนะครับนะครับวันนี้นะครับนะครับท่านผู้บัญชานะครับได้มอบหน้ากากอนามัยนะครับจำนวน สองพัน ชิ้นนะครับนะครับ แล้วก็ยังมีนะครับขอบคุณตำรวจนะครับที่ทำหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับดูแลประชาชนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แห่งชาตินะครับที่ได้มอบกับข้าราชการตำรวจเพื่อเป็นการดูแลประชาชนครับ
ที่มี หลายสอนอเชิญท่านไปปรุงอาหารนะ
อันนี้น้ำมะนาวใส่หมดเลยนะคะ
เชิญท่านผู้บัญชาการ
ครับ ขออนุญาตมองกล้องนะครับ นับหนึ่งสองขออนุญาตนะครับ ขออีกภาพครับ นับหนึ่ง
นี่เพิ่งทำสดๆเลย
เขาเรียกอะไรนะ
ข้าวแตนนะ
นางเล็ด เขาเรียกอะไรนะน้ำแตนอะไรนะข้าว